เข้ามาดูเนี่ยเราจะเห็นกระดาษคำถามแล้วก็จะเห็นว่าคนที่กำลังสอบอยู่เนี่ยกาอะไรไปแล้วบ้างนะครับ สำหรับใน คลิป นี้นะครับก็จะสอนวิธีการใช้งานตัวโปรแกรมสอบออนไลน์นะครับการที่เราจะสอบออนไลน์ก็จะต้องมีการจัดเตรียมตัวไฟล์กระดาษคำถามเนี่ยในรูปแบบของ PDF ก่อนนะครับซึ่งเราอาจจะ พิมพ์ข้างใน Word นะครับแล้วก็สั่งให้ ตัว Word เนี่ยพิมพ์ออกมาเป็นไฟล์ PDF นะครับหลังจากนั้นเราก็มาคลิกที่ตรงสมุดโน้ตออนไลน์ของเราตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเอา ตัวไฟล์ PDF ตัวนั้นเนี่ยมาฝากเข้าในระบบนะครับหรือว่าถ้าใครมีที่เก็บภายนอกก็สามารถที่จะไปฝากไว้ได้แล้วก็คัดลอกลิงก์มานะครับในกรณีตัวอย่างตัวนี้ สมมุติว่าเรายังไม่มี ตัวที่เก็บตัว PDF นะครับเราก็คลิกเข้ามาที่ตรงสมุดโน้ตออนไลน์ตรงนี้นะครับแล้วก็พอเข้ามาข้างในเนี่ยมันจะมีช่องที่ให้เราโพสต์ได้นะครับเราก็มาคลิกที่ตรง แนบไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขึ้นมาก็จะมีหน้าต่างที่ให้เราสามารถที่จะเอาตัวไฟล์ PDF เนี่ยมาฝากเอาไว้ได้นะครับ อันนี้ก็ทำการลากมาวางนะครับอันนี้เป็น ไฟล์กระดาษคำถามตัวอย่างนะครับ ก็ พิมพ์เข้าไป เพื่อที่จะ เป็น ช่วยจำนะครับ ครับแล้วเราก็กด ยืนยันและโพสต์นะครับ จากนั้นเนี่ย ตัว ไฟล์ที่เป็นกระดาษคำถามที่เป็น PDF เราเนี่ยก็จะมามีอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเราก็ทำการ คัดลอกลิงก์ตัวนี้นะครับ copy link address นะครับเพื่อที่จะไปใช้ในตัวโปรแกรม ตัวสอบออนไลน์ของเรานะครับก็กลับไปที่หน้าแรกนะครับแล้วก็มาที่ตรงตัวโปรแกรมสอบออนไลน์ของเรานะครับหลังจากนั้นก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ก็ทำการสร้างแผนงานขึ้นมานะครับอันนี้ก็ เขียนว่าเป็น ทดสอบสอบนะครับครั้งแรกนะครับ แล้วก็ข้อสอบของเราเนี่ยเนื่องจากที่จัดเตรียมไว้เนี่ยมีทั้งหมด10ข้อนะครับเราก็มาป้อน ตัวจำนวนข้อสอบของเรานะครับเพื่อที่จะให้ระบบสร้าง ข้อสอบขึ้นมาให้ตรงกับตัว ข้อสอบของเราโดยตัวนี้เนี่ยจะไปสร้างกระดาษคำตอบนะครับ ว่าจะให้มีกระดาษในกระดาษคำตอบของเราเนี่ยจะมีทั้งหมดกี่ข้อนะครับ ตรงนี้เราก็ พอเราตั้งค่าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็คลิกมาตรงที่สร้างตรงนี้นะครับ พอเราคลิกสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีรายการเพิ่มขึ้นมา 1 อันที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปข้างในเลยนะครับ พอเราคลิกเข้าไปข้างในตอนนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนตัวหน้าควบคุมนะครับ ที่เราจะสามารถ จัดเตรียมข้อสอบของเราได้นะครับ อันดับแรกเราก็ มา ใส่ตรงที่ สร้างคำถามตรงนี้นะครับ ก็คือเอากระดาษ คำถามของเราเนี่ยมาป้อนใส่นะครับ อันนี้เราก็เมื่อกี้เราคัดลอกมาแล้วนะครับ เราก็เอาลิงก์ของกระดาษคำถามเนี่ยมาใส่ได้เลยนะครับ ถ้ามีข้อความที่ต้องการประกาศเนี่ยเราก็สามารถพิมพ์เพิ่มตรงนี้ได้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดบันทึกนะครับ จากนั้นเราก็มาป้อนเฉลยนะครับในอันดับถัดมาจะมีปุ่มป้อนเฉลยอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกป้อนเฉลยนะครับ สมมุติว่า ใน เฉลยของเรานะครับ เรา มีทั้งหมด 10 ข้อนะครับ เราก็จะทำการมาคลิกที่ตรงนี้นะครับ ทั้งหมด 10 ข้อ ครับ ครับอันนี้เราก็ป้อนเฉลยเข้าไป ในตัว แผนงานที่เราจะจัดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เมื่อเราป้อนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการกดบันทึกนะครับ แล้วก็ ปิด หน้าต่างเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือ ตัวแผนงานตัวนี้เนี่ยจะพร้อม สอบแล้วนะครับ เราก็อาจจะเมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็กดปุ่มปิดสอบเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่เวลาเราแจกตัวลิงก์ไปนะครับ หรือว่าแจกตัว QR นะครับแล้วก็มีนิสิตหรือนักเรียนเข้ามาเนี่ยจะยัง ทำข้อสอบไม่ได้จนกว่าเราจะเปิดสอบนะครับ เราก็ต้องคลิกตรงนี้ปุ่มนี้เอาไว้ก่อนนะครับ ให้ เป็น ให้รอเริ่มสอบพร้อมกันนะครับ หลังจากที่เราพร้อมตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ทำการคัดลอกลิงก์นะครับ หรือว่าจะเปิดเป็น QR code ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะแจกไปให้ นิสิตหรือว่านักเรียนนะครับเมื่อเราแจกไปให้กับนิสิตหรือว่านักเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็ถ้าคลิกเข้ามานะครับ ตามลิงก์มาเนี่ยก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ แต่ว่าเขาจะไม่มีปุ่มควบคุมพวกนี้อยู่นะครับ สิ่งที่เขาจะเห็นก็คือจะมีปุ่มลงชื่อสอบตรงนี้นะครับ ในฐานะที่เป็นนักเรียนนะครับ ตอนนี้เราสมมุติว่าเราเป็นนักเรียนแล้วนะครับ เราก็จะมาคลิกตรง ลงชื่อสอบตรงนี้นะครับ ก็จะมี ตัวช่องให้กรอกข้อมูลนะครับ ที่นักเรียนจะต้องกรอกนะครับ อันนี้เราก็สมมติไปนะครับสำหรับเป็นผู้เข้าสอบ แล้วก็ป้อนเลขที่นะครับ ป้อนเลขประจำตัวนะครับ แล้วก็ป้อนกลุ่มเข้าไปนะครับ จากนั้น ก็กดดำเนินการนะครับ อันนี้คือเราจะทำใน ฐานะที่สมมุติว่าเราเป็น ผู้เข้าสอบนะครับ เมื่อผู้เข้าสอบ ป้อนชื่อลงชื่อสอบตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็จะมีรายการขึ้นมานะครับ ดังนั้นถ้ามีผู้เข้าสอบหลายคนก็จะมี list รายชื่อของผู้เข้าสอบเนี่ยอีกหลายคนนะครับ ลงมาเลยนะครับ ในกรณีนี้เมื่อผู้เข้าสอบเนี่ยลงชื่อเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ ก็แสดงว่าพร้อมที่จะสอบแล้วนะครับเมื่อถึงเวลาที่จะ สอบนะครับ เราก็มาคลิกปุ่มตรง เปิดสอบแล้วก็ตั้งเวลาเริ่มตรงนี้นะครับ ตอนนี้ถ้า ผู้จัดสอบเนี่ยยังไม่เปิดให้สอบนะครับ ผู้เข้าสอบเนี่ยก็จะสอบไม่ได้นะครับ จะคลิกเข้าไปแล้วก็ยังทำไม่ได้นะครับ แต่ว่าเมื่อผู้เข้าสอบ เปิดให้สอบแล้วเนี่ย ผู้ ที่เข้ามาสอบนะครับ ก็จะคลิกทำข้อสอบตรงนี้นะครับ ก็จะเริ่มเปิด ตัว หน้าตาของตัวโปรแกรมเนี่ยขึ้นมานะครับ ให้ทำงานนะครับ ในท่อนนี้เราก็ให้ดูในส่วนของตัวที่เป็นผู้ควบคุมก่อนนะครับ ก็จะมีแผงทำงานหลักๆ เบื้องต้นเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มในการที่จะเปิดสอบนะครับ แล้วก็ ปุ่มในการที่จะ ปิดสอบนะครับ แล้วก็มีปุ่มจับเวลาเริ่มนะครับ แล้วก็ปุ่มที่สำคัญสำหรับการใช้งานเบื้องต้นก็จะมี ปุ่ม ให้สอบหรือห้ามสอบนะครับ ถ้าเราเห็นนิสิตมีพิรุธเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดปุ่มให้ห้ามสอบหรือว่าเก็บข้อสอบตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าเราอยากให้เขาสอบอีกทีเราก็กดที่ปุ่มให้สอบตรงนี้นะครับหรือถ้าเรามีข้อความที่จะแจ้งเตือนนะครับไปกับผู้สอบเนี่ยเราสามารถคลิกที่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ในตัวระบบสอบออนไลน์ตัวนี้เนี่ย ผู้จัดสอบเนี่ยจะสามารถดูคำตอบของผู้ที่เข้าสอบเนี่ยได้ทุกคนพร้อมๆกันนะครับ เราสามารถที่จะคลิกที่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะดูคำตอบของทุกคนนะครับ ว่ามีใคร กาอะไรไปบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นการดูแบบเรียลไทม์นะครับ คือถ้าเขากาเนี่ยเราก็จะเห็นในส่วนของที่เขากาทันทีนะครับ ตรงนี้ก็ จะช่วยให้เราสามารถคุมสอบได้ แล้วก็ แจ้งเตือนหากมีพิรุธหรือว่าส่อทุจริตนะครับ แล้วก็ในส่วน ถัดมานะครับที่จะ ได้ใช้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นส่วนของการ ส่งออกพวกนี้นะครับ อันนี้คือหลังจากที่เราสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะส่งข้อมูลต่างๆเนี่ยออกไปเก็บอยู่ในไฟล์ Excel ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการดู การสอบของแต่ละบุคคลนะครับ ว่าเขาทำอะไรไปบ้างนะครับ เขาทำไปถึงไหนแล้วเนี่ยเราสามารถมาคลิก ในฐานะของผู้ดูแลหรือว่าผู้จัดสอบเนี่ยเราจะสามารถมาคลิกดูตรงที่ดูผลสอบตรงนี้ได้นะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาดูเนี่ยเราจะเห็นกระดาษคำถาม แล้วก็จะเห็นว่าคนที่กำลังสอบอยู่เนี่ยกาอะไรไปแล้วบ้างนะครับ อันนี้ก็ เป็นในส่วนของตัว ผู้คุมสอบนะครับ หรือว่าผู้ดูแลนะครับ อันนี้เราก็ ก่อนที่ จะให้ ทุกคนเริ่มทำข้อสอบเราก็ต้องมาคลิกที่ปุ่มนี้นะครับเปิดสอบนะครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่คลิกเนี่ยเขาจะเริ่มทำข้อสอบไม่ได้นะครับ อันนี้เรามาลองดู พอคลิกเปิดให้สอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะทำการเปิดสอบแล้วก็จับเวลาไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าผู้สอบเนี่ยคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็จะเริ่มทำข้อสอบได้นะครับ แล้วก็เมื่อเราถึงเวลาที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาคลิกปุ่มปิดสอบตรงนี้ได้นะครับ ในตัวระบบนี้เนี่ยก็สามารถที่จะตั้งเวลาให้คุมสอบได้นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ก็เอาแค่เบื้องต้นของการใช้งานก่อนนะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปอาจจะมีการใช้งาน ใน ตัว ที่มีลูกเล่นที่มากขึ้นมากกว่าเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานสอบเบื้องต้นได้แล้วนะครับ เมื่อเวลาเราสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็คลิกที่ปิดสอบตรงนี้นะครับ ทุกคนก็จะ ทำข้อสอบไม่ได้ครับสำหรับการใช้งานเบื้องต้นก็ มีอยู่ ประมาณนี้นะครับ